ช่วงเทศกาลแบบนี้แน่นอนว่าหลายคนน่ะถ้าเป็นเด็กๆก็อยากได้ขนมอยากได้ลูกอมกันนะฮะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของชีวิตจริงกันเนี่ยบางคนบอกว่าไม่อยากได้แค่ของขวัญหรอกอยากได้โฉนดที่ดิน
ค่ะ อ่า อืม
ชาวบ้านที่สุรินทร์เขาบอกว่าทุกวันนี้อยู่มาหลายชั่วอายุคน บ้านไม่มีโฉนดนะเนี่ย
เออแปลกอยู่เหมือนกัน
วอนนายกเศรษฐาช่วยหน่อยนี่ชาวบ้านบอกแบบนี้เลยบอกว่าอยากได้ของขวัญที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ
อืม
เดี๋ยวครับนักข่าวที่จังหวัดสุรินทร์ได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้านที่นั่นนะครับชาวบ้านบ้านหนองว่านะฮะอยู่ที่อำเภอสำโรงทาบนะครับหมู่บ้านนี้มีบ้านทั้งหมดประมาณสองร้อยแปดสิบหลังคาเรือนโอ้โหเยอะมากๆนะ แต่ละบ้านไม่มีโฉนดที่ดินนะ
อืม โอ้โหถึงว่าสิเขาถึงขอของขวัญปีใหม่หน่อยนายก
เออ เนี่ยแหละเจ้าของบ้านบางหลังเนี่ยตายไปแล้วหลายชั่วอายุคนน่ะ สืบทอดกันมารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วเนี่ยก็ยังไม่มีโฉนดครับไปยื่นเรื่องร้องทุกข์กับผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทุกรัฐบาลก็ยังไม่ได้สักทีไอ้โฉนดที่ดินที่ว่านี้นะครับหมู่บ้านแห่งนี้ครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่ห่างจากตัวอำเภอประมาณห้ากิโลเท่านั้นเองมีอบตมีโรงเรียนมีวัดมีสระน้ำนะครับมีถนนคอนกรีตเหมือนกับหมู่บ้านทั่วๆไปแต่อย่างเดียวที่ไม่มีก็คือไม่มีโฉนด
เอ้าแล้วพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อะไรอ่ะ
ไม่รู้สิฮะเดี๋ยว
ของใครเนาะ
เดี๋ยวหาคำตอบให้ครับคุณผู้ชมครับเมื่อกี้นี้เราเห็นไหมผู้เฒ่าผู้แก่
เออ ค่ะ
นั่งกันอยู่เลยแล้วก็ตาแบบเศร้าสร้อยอ่ะแบบร้องขออยากได้โฉนดเหลือเกินครับหนึ่งในนั้นก็คือยายคำยืนพิมพ์สอนนี่ ยายอะนะก็แบบอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เกิดนะครับอยู่กับพ่อกับแม่มานะครับมีอาชีพทำนาใช่ไหมไม่เคยมีโฉนดที่ดินมาก่อนนะครับเคยมีหน่วยงานมารังวัดแล้วก็เงียบหายไปนี่คุณยายบอกว่าอยากให้หน่วยงานหรือว่ารัฐบาลนะครับมาช่วยกันหน่อยยายอยากมีโฉนดที่ดินจะได้ส่งต่อให้ลูกหลานใช้ในอนาคตด้วยล่ะครับ
น้องว่านี่แหละแต่ตั้งแต่คิดแต่เกิดมาอยู่กับพ่อกับแม่ เกิดมาก็เห็นเป็นอย่างนี้เลย พ่อแม่พาทำนา อยู่ก็อยู่อย่างนี้ตลอดปียังไม่เคยมีโฉนดยังไม่ได้โฉนดอะไรกับเขาเลย ให้ช่วยงานหน่วยงานไหนมาวัดที่ดินวัดอะไรก็เสียงอะไรจะไม่แล้วหายไม่หมดไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะล่าสุดชาวบ้านในพื้นที่นะครับไปยื่นเรื่องกับพ่อเมืองจังหวัดสุรินทร์อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวันที่สิบเก้าธันวาที่ผ่านมานะครับเพื่อจะขอโฉนดที่ดินนะครับแต่ยังต้องรอคำตอบนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าคำตอบจะได้เมื่อไหร่ดูสิเห็นไหมเขาเขียนเลยอยากได้โฉนดที่ดินนะอ้าวถามว่าตอนนี้ เขามีอะไรครอบครองไว้ไหม ไม่มีโฉนดแต่มีอะไรก็ยังดีนะครับเราไปถามมาครับชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่าเขามีแต่หลักฐานเอกสารสคหนึ่งนะสคหนึ่งก็คือแบบแจ้งการครอบครองที่ดินนะครับเป็นหลักฐานว่าผู้ครอบครองเป็นผู้แจ้งว่าครอบครองที่ดินแปลงใดอยู่ปัจจุบันนะครับไม่มีการแจ้งสคหนึ่งอีกแล้วคือพูดง่ายๆว่ามีไปก็เท่านั้น
อืม
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรใช้ในทางราชการไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าสคหนึ่งเนี่ยไม่ใช่หนังสือแสดงสิทธิดินเพราะว่าไม่ใช่หลักฐานที่ทางราชการออกให้ เป็นแค่แจมแจ้งครอบครองที่ดินของราษฎรเท่านั้นเองอ่ะก็อย่างที่บอกไปอ่ะว่าคือมีไอ้ใบสคหนึ่งที่ว่านี้
อืม
ก็เหมือนแค่กระดาษใบหนึ่งเท่านั้นเองไม่มีประโยชน์สิ่งที่ชาวบ้านอยากได้ก็คือโฉนดที่ดินเนี่ยแหละครับยังไงก็ฝากนะครับทั้งพ่อเมืองจังหวัดสุรินทร์แล้วก็อาจจะต้องส่งต่อมาถึงท่านนายกด้วยนะ
ค่ะ
ว่าจะช่วยบรรดาพ่อพ่อแม่แม่เหล่านั้นยังไงบ้างนะครับ
อ๋อ มันเป็นที่ที่แบบพ่อแม่เขาอยู่กินกันมาเนาะแล้วก็เป็นมรดกตกทอดกันมา
อ่าใช่
แต่มันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
โอ้เหมือนกับคล้ายๆที่ที่ทำการเกษตรของพี่น้องประชาชนที่ไม่สามารถจะซื้อขายได้ เอาไปวางเอาไปกู้
อ่า
เพื่อจะเอาตังมาลงทุนการเกษตรก็ไม่ได้ แต่อันนั้นเนี่ยทางภาครัฐเขาก็มีการปรับกันแล้ว
ใช่ พอมันไม่มีโฉนดเนี่ยมันน่ากลัวอยู่อย่างหนึ่งก็คือสมมติว่าทางหน่วยงานภาครัฐจะเวนคืน
อืม ค่ะ อืม
อยู่ๆก็จะมาเวนคืนก็ดื้อๆเลยเหมือนกันนะไอ้บ้านที่สร้างไว้ใหญ่โตหรือว่าโอ้โหลงหลักปักฐานกันเนี่ยอาจจะไปหมดเลยนะคือเขาก็กลัวแค่นี้จริงๆผมเชื่อแบบนั้นเขาไม่ได้เอาไปขายต่อกันหรอกเขาแค่กลัวว่าในอนาคตจะไม่มีที่อยู่ต่อไปไง
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ